ถึงเวลาแล้วที่โลกและอเมริกาจะต้องตื่นขึ้นเติบโตขึ้น และยุติความโง่เขลา ความเชื่อที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระเจ้า หรือต้นกำเนิดของมนุษยชาติ เราไม่มีความโก้หรูเหลืออยู่ในการเพิกเฉยต่อการกระทำที่อยู่นอกเหนือกฎหมายสากลอีกต่อไป สิ่งที่กำลังทำในนามของพระเจ้า และประเทศเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน เราถูกโกหกและควบคุมจิตใจในการดำรงอยู่ทั้งหมดของเรา มันจะต้องจบลง โลกได้รับความสนใจและตกเป็นอาณานิคมมากมายหลายครั้ง ย้อนกลับไปหลายร้อยล้านปี อนูนากิ ผู้ที่มาจากสวรรค์ เป็นหนึ่งในผู้ล่าอาณานิคม เผ่าพันธุ์เหล่านี้บางส่วนดำเนินการภายใต้กฎหมายสากล และสนับสนุนบริการผู้อื่นเพื่อให้รับใช้ตนเอง และใช้ประโยชน์จากเผ่าพันธุ์มนุษย์ พวกเขามาในเรือรบที่เป็นเพียงพลังงานบริสุทธิ์ พวกเขามีอาวุธที่จิตใจมนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ โลกได้เริ่มต้น และเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง เนื่องจากสงครามที่ดำเนินอยู่ เมืองที่จมอยู่ใต้ทะเล และพีระมิดใต้ทะเล เป็นหลักฐานยืนยันถึงสงครามเหล่านี้ รัฐบาลและศาสนารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตอันเก่าแก่ของเรา เพียงปกปิดไว้เพื่อให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่รู้ การแบ่งแยก การควบคุมอย่างแนบเนียนนี้ มีระบบควบคุมดาวเคราะห์ระดับโลก ที่ส่วนใหญ่ไม่รู้ ระบบการควบคุมระดับโลกนี้ ไม่เพียงแต่ควบคุมศาสนา สกุลเงิน ระบบการเงิน ระบบการแพทย์ แต่ยังควบคุมจิตใจของเรา ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ได้รับการจัดการครั้งใหญ่ ดี เอ็น เอ ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ถูกแบ่งแยกและถูกตัดออกหลายครั้ง ในหลายล้านปี และตอนนี้เรากลายเป็นลูกผสมมนุษย์ แบบอินเตอร์มิติ ที่เราตั้งใจจะเป็น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวของระบบควบคุมนี้ เราทุกคนรู้เรื่องราว ของอดัมกับอีฟ และเรื่องราวเกี่ยวกับบุญคุณ จะมีประโยชน์มากถ้าคุณรู้วิทยาศาสตร์ และรู้ว่าผู้เล่นตัวจริงคือใคร ไบเบิลมีเหตุผล ตีความหมายได้อย่างลึกลับ เราทุกคนต่างมีจิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเราทุกคน คือประกายแห่งจิตวิญญาณ ที่อยู่ข้างหัวใจ และเมื่อเปิดใช้งาน เราจะผ่านพ้นไปได้ ทางออกสำหรับสันติภาพของโลก และการยุติสงครามคือการตื่นรู้อย่างแท้จริง ว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นบนโลกได้อย่างไร เราจำเป็นต้องตื่นขึ้น มาสู่ความจริง เพื่อเข้าใจความเชื่อมโยง ระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์ บรรพบุรุษกาแล็กซิกของเรา และความหมายที่แท้จริงของพระเจ้า จนถึงทุกวันนี้ เราอยู่ภายใต้กฎหมายที่เข้มงวด ทารุณ เราต้องถามตัวเองว่า เหตุใด จึงมีความไร้มนุษยธรรมมากมาย หมายถึงความตาย ความทุกข์ ทรมาน ความเจ็บปวด การสังเวยเด็กของซาตาน อนาจาร สงคราม และโรคร้าย การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมเหล่านี้ ได้รับการวางแผน และสนับสนุนโดยหน่วยงานด้านลบ นอกโลกเหล่านี้ ได้เวลาตื่น และยุติเกมแบ่งแยกนี้ นี่จะเป็นทางออกของเสรีภาพส่วนบุคคล และการปลดปล่อยดาวเคราะห์โลก ในช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อย และหน่วยงานด้านมืดเหล่านี้ กำลังถูกขับไล่ โดยเผ่าพันธุ์ที่มีความเมตตากรุณา เช่น พียเดียน อาร์คทูเรียน และเผ่าพันธุ์เชิงบวกอื่นๆ อีกมากมายที่นี่ เพื่อช่วยให้เผ่าพันธุ์ของเรา และโลกของเราเป็นอิสระ พลังเชิงบวกเหล่านี้ ได้ทำลายกฎกฎหมายที่เข้มงวดทารุณเหล่านี้ และวางกฎมิติห้า พวกเราหลายคนจะรู้สึกได้ถึงผลกระทบ นี่คือสงครามระหว่างมิติ และได้รับชัยชนะแล้ว กองทัพของพระเจ้าคือคำแนะนำของคุณ คำแนะนำที่เราได้รับจาก อี ที ในเชิงบวก เทวดา นักบุญ คำแนะนำนี้มีหลายมิติ พวกเขามาที่นี่ บนเรือตามที่อธิบายไว้ในคัมภีร์โบราณของเรา หลายคนเป็นพลังงานทางกายภาพ บางส่วนเป็นพลังงานบริสุทธิ์ และบางส่วนมีการขยายร่างแสง อย่ากลัวเรือเหล่านี้ เพราะพวกเขาอยู่ที่นี่มาตลอด อนูนากิที่ตกหล่น ที่ก้าวออกจากกฎหมายสากล กำลังได้รับความเมตตากรุณา จากสภาที่สูงกว่าในขณะนี้ บางส่วนจะได้รับการฟื้นฟู บางส่วนจะถูกส่งกลับไปยังต้นกำเนิด ฉันไม่สามารถร้องขอช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ได้ และไม่น่าเชื่อว่านี่คือ ช่วงเวลาสำคัญของการมีชีวิตอยู่